สวัสดีพี่ๆชั้นป .ห้า ที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกันกับวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้แรงบันดาลใจจากการดูคลิปวิดีโอเมื่อคราวที่แล้วจากการที่พี่ๆเขาได้นำเสนอผลงานนวัตกรรมเกี่ยวกับโครงงานไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง กว่าจะมาเป็นนวัตกรรมที่ได้จากโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆเด็กๆก็จะต้องมีการเขาเรียกว่าการเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการเสนอผลการดำเนินการเป็นรูปเล่มเอกสารนะคะ จัดว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกประการหนึ่งเลยทีเดียวของการทำโครงงานวิทยาศาสตร์เนาะ เด็กๆเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการทำโครงงานจนครบก่อนนะคะ เมื่อทำโครงงานจนครบขั้นตอนได้ข้อมูล ก็จะทำการวิเคราะห์ข้อมูล พร้อมทั้งแปลผลแล้วก็สรุปผลนะ และงานต่อไปก็คือสิ่งที่จะต้องทำเลยก็คือการเขียนรายงานนั่นเอง การเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวิธีสื่อความหมายที่มีประสิทธิภาพวิธีหนึ่งเลย เพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยเขาได้เข้าใจถึงแนวคิด วิธีการดำเนินงานศึกษาค้นคว้าข้อมูล แล้วก็ผลที่ได้ตลอดจนข้อสรุป แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เราได้ดำเนินมาในโครงงานวิทยาศาสตร์ของเราค่ะ ในการเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยจะประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง ชื่อโครงงาน สอง ชื่อผู้ทำโครงงาน สาม ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน สี่ บทคัดย่อ ห้า กิจกรรมประกาศหรือว่าคำขอบคุณ หก ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เจ็ด วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน แปด สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้าวงเล็บถ้ามีนะคะ เก้า ขอบเขตของการทำโครงงาน สิบ วิธีดำเนินการ สิบเอ็ด ผลการศึกษาค้นคว้า สิบสอง สรุปผลและข้อเสนอแนะ และหัวข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเอกสารอ้างอิงนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือชื่อโครงงาน ชื่อโครงงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญประการแรกเลย เพราะว่าชื่อโครงงานเนี่ยจะช่วยเชื่อมโยงนะคะ ความคิดไปสู่วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน แล้วก็ควรที่จะกำหนดชื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ด้วยนะคะ ในระดับประถมนะคะสำหรับชื่อที่พวกเราควรตั้งก็คือจะต้องมีลักษณะให้มีความกระทัดรัด แล้วก็ดึงดูดความสนใจจากผู้อ่านผู้ฟังนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ควรคำนึงถึงก็คือผู้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องเข้าใจปัญหาที่สนใจอย่างแท้จริงก่อน เพื่อที่จะนำไปสู่การเข้าใจวัตถุประสงค์ของการศึกษาอย่างแท้จริงด้วย นะคะ อย่างเช่น โครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องถุงพลาสติกพิชิตแมลงวันตัวน้อยอย่างเงี้ย ปัญหาเรื่องที่สนใจศึกษาก็คือถุงพลาสติกเนี่ยสามารถใส่แมลงวันที่มาตอมอาหารได้จริงหรือใช่ไหมคะ แล้วก็จากเรื่องดังกล่าวเนี่ยผู้ที่ทำโครงงานวิทย์บางคนหรือว่าบางคณะเนี่ยอาจจะสนใจชื่อตั้งชื่อโครงงานว่าการศึกษาการไล่แมลงวันด้วยถุงน้ำพลาสติก หรือผลการใช้ถุงน้ำพลาสติกต่อการไล่แมลงวันก็เป็นได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เด็กๆการตั้งชื่อโครงงานในแบบใดๆนั้นเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงความสามารถที่จะสื่อความหมายนะคะ ถึงวัตถุประสงค์ที่ต้องการศึกษาให้ชัดเจนด้วยค่ะ ต่อมาหัวข้อที่สองนะคะ ชื่อผู้ทำโครงงาน การเขียนชื่อผู้รับผิดชอบโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ทราบว่าโครงงานเรื่องนี้อยู่ในความรับผิดชอบของใคร แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่ใดนะคะ โดย โดยที่ เอ่อ ส่วนใหญ่นะคะ โครงงานวิทยาศาสตร์ระดับประถมของเราเมื่อมีการประกวดแข่งขันเมื่อไหร่ จะใช้ผู้ร่วมโครงงานนะคะ ไม่เกิน สาม คนนะ จากประสบการณ์ที่ครูได้พาพี่ๆเขาไปประกวดมา หัวข้อต่อมาก็คือชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานนะคะ การเขียนชื่อผู้ให้คำปรึกษาเป็นการให้เกียรติยกย่องแล้วก็เผยแพร่นะคะ รวมถึงขอบคุณที่ได้ให้คำแนะนำการทำโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยจนบรรลุเป้าหมายนะคะ หัวข้อที่สี่ก็คือ บทคัดย่อ บทคัดย่อเนี่ยเป็นยังไงก็คือจะเป็นการอธิบายที่มาแล้วก็ความสำคัญของโครงงานที่เราได้ทำนั่นเองค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ สี่ หัวข้อที่ครูได้อธิบายให้เด็กๆได้ทำความรู้ความเข้าใจนะคะ ทีนี้ภารกิจของเด็กๆก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเนี่ยลองช่วยกันนะ อันดับแรกเลยลองช่วยกัน เอ่อ คิดชื่อเรื่องชื่อหัวข้อ แล้วก็ลองเขียนมาสิ ว่า อยากทำโครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ เด็กๆสามารถเขียนที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ด้วยนะคะ